สวัสดีครับพบกับ Sport Bar Update ครับกับฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะที่ประเทศกาตาร์มากันถึง 2 คู่สุดท้ายแล้วเพราะว่าเข้ารอบกันไปครบและขาดคู่นี้แหละครับว่าใครจะได้ไปเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเป็น 2 คู่ที่ใครจะชนะแล้วก็ไปเจอกันโดยคู่แรกนะครับโมร็อกโกพบกับสเปนก่อนเกมเนี่ยหลายคนก็คิดว่าทางด้านสเปนน่าจะข่มทางด้านโมร็อกโกหน่อยแต่จริงๆแล้วโมร็อกโกเนี่ยถ้าใครดูดีๆจะดูเลยว่าสถิติของผู้จัดการทีมคนนี้ไม่แพ้มาแล้ว 7-8 นัดรวดคือไม่แพ้ใครมาติดต่อกันมาจนถึงในทัวร์นาเมนต์นี้จนเข้าในทัวร์นาเมนต์นี่เจอทีมอยู่กลุ่มเดียวกับโครเอเชียอยู่กลุ่มเดียวกับเบลเยียม ก็ยังไม่แพ้นะครับแถมยังเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยจนมาทั้งมาเจอกับสเปนที่ฟอร์มแรงในนัดแรกนะแต่หลังจากนั้นก็ drop ลงมาเหมือนกันอ้าวพอนัดนี้พอเล่นเล่นกันมาเล่นกันมาพอดูจากชื่อชั้นอย่างที่บอกว่าเหมือนสเปนจะดีกว่าสิ่งที่ดีกว่าของสเปนคือครองบอลได้ดีกว่าเป็นสไตล์ของสเปนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเก็บบอลในเรื่องของการต่อบอลสั้นต่อกันเข้าทำเกมแต่ในพื้นที่ในจังหวะสุดท้ายเนี่ยแทบจะไม่มีเลยทางด้านของสเปนกลายเป็นทางด้านของ โมร็อกโกที่ทำได้ดีกว่าด้วยในเรื่องของการ บุกในพื้นที่สุดท้าย มียิงเสียวบ้างมีจังหวะที่บูโน่ครับผู้รักษาประตูยัสซินบูโน่วันนี้เป็น Man of the Match นะมีจังหวะหนึ่งครับช่วงประมาณ20นาทีกว่าๆก็จ่ายบอลพลาดจ่ายบอลพลาดเสร็จบอลก็เปิดกลับเข้ามาให้เฟอร์รานตอเรสแตะกลับมาให้กับกาบี้ยิงเขาก็พุ่งเข้าไปเซฟได้แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็ยิงไปติดแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะล้ำหน้าไปแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นทั้งเกมแทบจะไม่มีจังหวะจะแจ้งที่มันดูแบบ ที่มันน่าจะเป็นประตูสนุกสนุกคือถ้าใครดูจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแต่บอลมันไม่ง่วงนะแต่ว่ามันไม่มีจังหวะยิงแบบมันๆอ่ะไม่มีอย่างว่านะพอฟุตบอลแล้วไม่มีประตูสวยๆนี่มันกลายเป็นกร่อยแต่มันไม่ได้กร่อยขนาดนั้นครับอ่ะก็เล่นกันมาจนถึง จบ90นาทีทำอะไรกันไม่ได้ต่อเวลาพิเศษอีกเป็น120นาทีจบ110นาทีก็ทำอะไรกันไม่ได้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องดวลกันที่ลูกจุดโทษหลังจากโครเอเชียกับญี่ปุ่นวันก่อน นะครับแล้วก็เป็นครับยัสซินโบโน่ครับที่เป็น ฮีโร่ เซฟจุดโทษคนที่2ต่อจากลิวาโควิชของเมื่อวานนี้ ลูกแรกก็คือทางด้านของซาบิลี่ครับก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามคือนิ่งมากนะทางด้านของโมร็อกโกตอนแรกก่อนจะเตะก็ยังคิดว่าเฮ้ยสเปนน่าจะเก๋ากว่านะในการดวลจุดโทษแต่สเปนก็มีสถิติที่ไม่ค่อยดีนักในการเตะจุดโทษในฟุตบอลโลกลูกแรกเลยครับเปาโลซาราเบียก็ยิงมาบูโน่ก็พุ่งถูกทางนะว่าไม่ต้องปัดแล้วครับซาราเบียยิงไปชนเสาเองก็เอาแล้วพลาดไปหนึ่งลูกลูกที่2มาฮาคิมซีเยกก็ยิงเข้ากลางประตูเลยโอ้โหเฉียบขาดใจเด็ดมากนะใจนิ่งมากทีเดียวคนต่อมาคนที่2ของด้านสเปนครับคาร์ลอสโซแลครับก็ยิงมาก็ถูกบูโน่เซฟคนที่3ทางฝั่งโมร็อกโกโดนเซฟบ้างแต่ก็พอมาถึงบุสเกตเนี่ยถ้ายิงเข้านี่คือ ความหวังจะกลับมาบุสเกตก็ยิงไปโดนเซฟอีกโหเอลิเกตแบบทำหน้าแบบ อะไรของพวกมึงวะเนี่ยคือแบบนะก็คือแพ้เลยแพ้แบบ คือโบโน่ก็เหนียวจริงเนี่ยท่ายิกยักยิกยักของผู้รักษาประตูคือเป็นเนี่ยเป็นสไตล์ของประตูที่มักจะเซฟจุดโทษได้ดีนะแต่ก็ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนเพราะอย่างลิวาโควิชก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่เอาเขาก็เซฟได้จนกระทั่งอัฟชราฟฮาคิมีครับ ก็วิ่งเข้ามายิงลูกนี้ถ้าเข้าชนะเลยแล้ววิ่งเข้ามายิงชิปแบบปาเนนก้าเบาๆถ้าโกอยู่ที่เนี่ยรับได้แน่นอนเพราะว่ายิงมาเบามากแต่แบบต้องบอกว่าหัวใจนี่เหนือมากหลอกแบบ ที่โกหลงทางไปบอลเข้าประตูไปแบบ แล้วก็เป็นชัยชนะของโมร็อกโกครับโอ้โหเข้าไปก่อนเข้ารอบไปเป็นทีมแรกโดยที่ถามว่าหักปากกาเซียนไหมหักเลยครับเพราะใครก็คิดว่าสเปนน่าจะเข้าไปแต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าโมร็อกโกเป็นทีมที่มีสถิติ ดีมากจริงตั้งแต่ก่อนการแข่งขันมาแล้วแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ผมก็จริงๆผมก็เพิ่งรู้เมื่อตอนมาหาข้อมูลเพื่อมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละถึงรู้ว่าเฮ้ยโค้ชคนนี้แม่งเก่งมากนะครับเขาก็บอกเขาอยากยกระดับทีม ของแอฟริกาใต้ขออภัยของทวีปแอฟริกาและเขาก็ทำได้สามารถทะลุเข้าไปรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกไปรอครับผู้ชนะระหว่างโปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วคู่นี้ก็แบบว่ามีการ drop โรนัลโดนะคือก่อนการแข่งขันเนี่ยก็มีคนแบบว่า ออกโพลมาว่าเฮ้ย มันมีคนคิดโพลนะว่า drop โดไหม drop โดกันไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายผลโพลเป็นอย่างนั้นจริงนะครับคนส่วนใหญ่ดันออกโพลมาว่าให้ drop โรนัลโดโหผมว่าผมเป็นโรนัลโดสภาพจิตใจก็คง ย่ำแย่มากนะ โดนคนในชาติตัวเองอ่ะแบบ drop เขาอ่ะเขาเป็นฮีโร่มาตลอดนะแต่โอเคนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องยอมรับในสภาพแล้วก็สังขารของตัวเองเอาเล่นเริ่มเกมมาก็เล่นกันยังตอนแรกๆก็ยังเล่นกันแบบสูสีนะจนกระทั่งทางด้านของกอนเซโล รามอสก็ยิงเบิกล่องไปก่อนในนาทีที่17ยิงแบบยิงโคตรดีแบบ กับหลังยิงด้วยซ้ายซัดตุ้มเข้าไปคือโกแบบหมดสิทธิ์เซฟเลยครับยานโซเมอร์นี่เป็นโกเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งแบบเจอลูกนี้เข้าไปก็ช็อกเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ปูพรมเลยครับ ลูกเตะมุมเข้ามาเปเป้มงนำไปแล้ว 2-0 จบครึ่งแรกไปอย่างนี้ครึ่งหลังลงมารามอสยิงอีกประตูที่2ของตัวเองเป็นประตูที่3ของทีมเกเรโลบุกเข้ามายิงทางซ้ายคือกองหลังก็ยิงได้กองหน้านี่ต้องให้กอนซาเบสคนเดียวเลยก็ทำแฮตทริกได้อาคันยี่ไล่มาคือมันแบบขุนพลของโปรตุเกสอะ วันนี้ rotation ด้วยนะครับคือสลับตำแหน่งที่ลองเอาคนนี้ลงเอาคนนั้นลงแต่ใครลงมาก็ดีกองหลังในตอนแรกพอเสียเปเรล่าไปก็คิดว่าจะแย่แล้วเพราะว่าเอาเปเป้ลงมาจะไหวเอาเปเป้อายุเยอะนะสุดท้ายเปเป้อย่างเด่นไม่เด่นธรรมดายังทำประตูได้อีก ตอนนี้กล้องจับโรนัลโดแล้วครับเมื่อไหร่จะได้ลงวะเนี่ยอะไรยังไงสุดท้ายเขาก็ได้ลงมาครับในประมาณนาทีที่70 72 73ประมาณเนี่ยลงมาก็มีจังหวะที่ได้ยิงด้วยนะลูกนึงยิงเข้าด้วยโหผมดีใจแทนเลยแต่ว่ามันเห็นได้ชัดเจนว่าลูกมันล้ำหน้าแล้วกรรมการก็ไม่ยกสักทีกรรมการก็รอให้จบจังหวะนั้นไปก่อนคือจังหวะไอ้ลูกแบบเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างว่าเฮ้ยควรจะยกเลยหรือควรจะปล่อยให้เล่นมันจบก่อนเพราะว่าการที่นักเตะคนหนึ่งกระชากไปหน้าประตูต้องยิงประตูไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้ามันใช้พลังงาน เขาไม่ยกเลยเขาก็เล่นเต็มที่มันเสียพลังงานไปแล้วหนึ่งดอกผมคงเห็นใจโรนัลโดเลยการกระชากในแต่ละครั้งของปัจจุบันเนี่ยมัน มันเหนื่อยนะเว้ยอะไร <laughs> กู30กูจะ40แล้วเนี่ยแต่โอเคสุดท้ายจบเกมไปด้วยสกอร์นี้มันมีอีกลูกหนึ่งนะของเลอาจากมิลานนะครับก็ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ยิงเข้าอย่างสวยงามปิดท้ายแบบชนะไปแบบ6-1แบบชนะแบบราบคาบครับเป็นสกอร์ใหญ่ที่สุดสกอร์หนึ่งในรอบตัดเชือกนะหลังจากปีที่ บราซิลแพ้ให้กับเยอรมันปีฟุตบอลโลกครั้งนู้นนะครับ ก็ สิ่งที่เห็นก็คือ บรูโน่สำคัญมากบรูโน่เฟอร์นันเดสของแมตช์นี้บรูโน่เฟอร์นันเดสเบร์นาโดซิลวาจนกระทั่งเนี่ยเจ้ากอนซาเลสลามอสกองหน้าวัย21 ปีก็แจ้งเกิดเลยครับเป็นตัวจริงนัดแรกทำแฮตทริกเลยนี่มันเห็นถึงอะไรมันเห็นถึงการเวลาครับได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว โรนัลโดกำลังจะกลายเป็นอดีต นะครับโรนัลโด เขาเป็นตัวสำรองในแมตช์นี้อย่างเป็นทางการจริงๆทั้งสังขารของตัวเองทั้งความคิดเห็นของแฟนบอลทั้งรูปเกมที่เห็นพอขาดโรนัลโดเกมดีขึ้นมันคล้ายๆกับทางแมนยูไหมครับแต่กับแมนยูเขารับไม่ได้เขาออกมาให้สัมภาษณ์ทิ้งระเบิดเมื่อก่อนฟุตบอลโลกแต่กับทีมชาติเขายอมเขา รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องเสียสละถ้าทำเพื่อโปรตุเกสแล้วนี่คือโรนัลโดเลยครับ นี่คือการกำลังจะลงจากเวทีแล้วจริงๆของโรนัลโดอีกฝั่งหนึ่งของเมสซี่ครับเมสซี่คือคนสำคัญนะฮะแต่โรนัลโดกลายเป็นคนสำรองมาแล้ว โอ้น่าเห็นใจนะแต่สุดท้ายแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงไม่รู้ความฝันของใครหลายๆคนอยากจะเห็นนัดชิงในฝันนะครับโรนัลโดชิงกับเมสซี่แต่ทั้งสองนั่นแหละจะไปถึงหรือเปล่าเอาแค่แมตช์หน้าก่อนละกันโอเคครับและนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นัด16ทีมนะก็กลายเป็นโมร็อกโกครับเข้าไปเจอกับทางด้านของโปรตุเกส แล้วเราจะได้พักกัน2วันนะ ได้นอนกันบ้างนะไม่ค่อยได้นอนเลยครับฟุตบอลโลกแล้วพบกันใหม่นะครับพูดคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันนะเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยครับเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็คิดอย่างไรกันบ้างในเรื่องของประเด็นของโรนัลโดครับก็ นะใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ <laughs> ก็นะก็เราเห็นเขามานานนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ